หนึ่งแถวมี6คนนะครับเดี๋ยวเราจะ ลงน้ำ3คนอยู่บนบก3คนแล้วก็เดี๋ยวจะสลับได้ลงน้ำทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับ สำหรับขออนุญาตตอนนี้ผู้ประสบภัย
ครับตรงนี้คืออ่างเก็บน้ำห้วยตึงเฒ่า
มีอย่างพี่ขจรว่าแน่นอนนะครับไม่มีแรงนะครับ
อันเนื่องมาจากห้ำหลีกครับ ครับมาตรการรักษาความปลอดภัยทางน้ำของห้วยตึงเฒ่านั้นนะครับ องค์การอนามัยโลกหรือ WHO นะครับได้ใช้ห้วยตึงเฒ่าเป็นห้องเรียน outdoor เป็นห้องเรียนตัวอย่างของเคสขององค์การอนามัยโลกนะครับ 13 ประเทศที่มาฝึกที่นี่เป็น 2 ครั้งนะฮะในรอบ 6 ปีที่ผ่านมานะครับอันนี้คือมวลชนนะ
นี่เป็นการเทคนิคลอยตัวนะครับ เป็นการเทคนิคลอยตัวของพี่บุญชัยกำลังโชว์
มวลชนที่รับการฝึกในวันนี้ครับ อีกสักครู่จะมีการฝึก ทางน้ำครับผม อันนี้คือมวลชนรุ่นที่1นะฮะที่จะมา เป็นบริกรของร้านค้าทั้งหมด เจ้าของร้าน
เดี๋ยวมันจะ การช่วยเหลือเดี๋ยวมันจะต้องเข้าไปโอบกอดมันแดงนี่นะครับให้เป็นผู้หญิงฝั่งผู้หญิงเลยดีกว่า ภัยลอยตัวเลยครับลอยตัวลอยตัว มันลอยแน่นอนอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงไม่มีจมลอยตัวมา เข้าด้านหน้านะครับนึกถึงตอนฝึกเข้าข้าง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 หลัง ยกแขนสอดปีก ผู้ประสบภัยทิ้งตัวเลยครับทิ้งตัวเลยปล่อยตัวปล่อยตัวเหมือนผู้จมน้ำจริงๆ ปล่อยตัว